ติดตามสาระความรู้นะคะ เกี่ยวกับทางด้านทันตกรรมนะคะ สวัสดีค่ะทันตแพทย์หญิงนริศพรชัยประกิจนะคะ หรือหมอจ๋านะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องฟันคุดฟันฝัง โดยที่เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านศัลยศาสตร์ช่องปากและแม็กซิลโลเฟเชียลคุณหมอเจนกิจอุปดิษฐ์สกุลนะคะ หรือคุณหมอเจนค่ะ หมอเจนนะคะ วันนี้เราจะมาถามนิดนึงว่าฟันคุดคืออะไรคะแบบฟันคุดกับฟันฝังเนี่ยเหมือนกันไหมคะ
ก็จริงๆแล้วฟันคุดกับฟันฝังมีความคล้ายคลึงกัน ในส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่ามีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ฟันคุดลักษณะมันจะมีสิ่งกีดขวางหรือมีการไปชนโดยตรงกับฟันนะครับ แต่ถ้าเป็นฟันฝังอาจจะไม่ได้มีการไปชนกับฟันซี่ข้างๆ แต่ทั้งหลายทั้งปวงแล้วสองทั้งสองอย่างนี้แล้ว ขั้นตอนการเอาออกอาจจะมีความคล้ายคลึงกันก็คืออาจจะต้องผ่าตัดเอาออก
ค่ะแล้วฟันคุดหรือฟันฝังเนี่ยมีขั้นตอนการทำที่นี่เป็นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เริ่มแรกสุดนะครับก็ต้องได้รับการตรวจนะครับ ก็เหมือนเคสทั่วไปก็มีการซักประวัติตรวจร่างกาย ตรวจทั้งภายนอกและภายในช่องปากนะครับ เมื่อคุณหมอได้ตรวจในช่องปากแล้วเราก็จะเนื่องจากแค่การตรวจอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอนะครับ สิ่งที่เราต้องมีเพิ่มก็คือต้องมีการตรวจทางภาพถ่ายรังสีนะครับ ภาพถ่ายรังสีอาจจะมีหลายรูปแบบ
อย่างเช่นอย่างนี้ไหมคะอย่างนี้
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในรูปแบบของการถ่ายภาพถ่ายรังสี ก็จะมีหลักๆ ก็มีเป็นเป็นฟิล์มเล็กๆ ถ่ายในช่องปาก อันนั้นก็จะดูฟันได้เพียงหนึ่งซี่หรือหนึ่งบริเวณเล็กๆนะครับ บางกรณีเราอยากดูทั้งขากรรไกรก็จะเป็นฟิล์มลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ แต่ว่าจะรูปแบบจะเต็มกว่านี้นิดหนึ่งก็จะเป็นฟิล์มบริเวณกะโหลกศีรษะแล้วก็ขากรรไกร อันนี้จะเห็นฟันได้ทุกซี่ครบหมดเลยรวมถึงกระดูกขากรรไกรทั้งหมด ในบางกรณีที่ฟันคุดหรือฟันฝังมีความซับซ้อนมากขึ้น ก็ตัวเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สามมิติหรือการทำ ซี ที สแกนก็จะเข้ามามีบทบาทนะครับ จะมีประโยชน์ทั้งเรื่องการดูตำแหน่งบอกตำแหน่งนะครับ บอกพยาธิสภาพรอบๆ บอกความเสียหายกรณีฟันฝังหรือฟันคุดไปเบียดกับฟันซี่ข้างๆรากฟันซี่ข้างๆคุณหมอก็จำเป็นจะต้องส่งเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สามมิติได้นะครับ
ค่ะแล้วสรุปแล้วขั้นตอนการผ่าเนี่ยอ่าน่ากลัวไหมคะคุณหมอ
ไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรเลยนะครับ ยิ่งถ้ากรณีฟันคุดไม่ได้ยากมากมาย บางเคสห้านาทีสิบนาทีเสร็จเลยด้วยซ้ำนะครับ
อืม
แล้วก็ขั้นตอนแรกอ่ารู้อยู่แล้ว เนื่องจากเราเลือกที่ไม่ได้ใช้การดมยาสลบ เราก็ต้องเป็นการฉีดยาชาเฉพาะที่ ก็ฉีดยาชาก็แป๊บเดียวนะครับ แต่ละตำแหน่งก็อาจจะรู้สึกแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ พอ เริ่มชาแล้วเราก็จะเริ่มคุณหมอก็จะเริ่มทำหัตถการในการผ่าฟันคุดนะครับ ขั้นตอนอาจจะมีรู้สึกบ้างนะครับมาอาจจะไม่ได้ถึงขั้นไม่
รู้สึกแต่ไม่เจ็บใช่ไหมคะ
ใช่ครับส่วนตัวจะชวนคนไข้คุยตลอดแล้วก็บอกขั้นตอนให้คนไข้รับรู้เวลาเป็นคนไข้จะกังวลว่าโดนปิดหน้าแล้วโดนทำอะไรตัวก็จะแนะนำตลอดว่าจะรู้สึกกดกดตึงๆตอนขั้นตอนการกรอแบ่งฟันก็อาจจะมีสะเทือนเสียวฟันเล็กน้อยนะครับจังหวะฟันออกก็จะมีตึงเล็กน้อยแค่นี้
ค่ะเอ๊ะแล้วที่เขาบอกกันว่าบางครั้งเนี่ยว่าฟันซี่เนี้ยถอนธรรมดาได้กับฟันซี่เนี้ยต้องผ่าออกมันแตกต่างกันยังไงเหรอคะ
ก็ต้องย้อนมาก่อนว่าจริงๆแล้วฟันคุดมันสามารถเจอได้ในฟันหลายๆซี่แต่หลักๆเราจะเจอที่ฟันกรามซี่สุดท้ายคนเราจะมีฟันกรามสามซี่นะครับฟันกรามซี่สุดท้ายจะเป็นตำแหน่งเนี้ยที่มักจะเจอเป็นฟันคุดมากที่สุดคือ
ก็คือลักษณะอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีฟันคุดนะครับอย่างที่บอกฟันคุดมันต้องไปชนกับฟันซี่ข้างๆแต่ในบางกรณีที่ขากรรไกรเรามีขนาดที่ใหญ่เพียงพอแล้วทิศทางการขึ้นของฟันขึ้นได้ตรงกรณีฟันกรามซี่เนี้ยมันก็จะขึ้นมาตั้งตรงโผล่ในช่องปากทีนี้เราสามารถถอนออกได้ไม่ต้องใช้การผ่าตัดอ่า
อืม ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าขึ้นมาไม่เต็มซี่ก็คือไม่ว่าจะตรงหรือเอียงยังไงก็ต้องมีการกรอแบ่งฟันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับเพราะก็จะมีหลายครั้งที่คนไข้เขาเข้าใจผิดจะบอกว่าเอ้คุณหมอฟันมันโผล่มาแล้วเต็มซี่นี่ทำไมต้องผ่าเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเต็มซี่ของคนไข้แต่ทิศทางของมันมันจะอธิบายด้วยภาพรังสีได้ชัดเจนถ้าถ้ากรณีที่เราได้ถ่ายภาพรังสีเลยอย่างกรณีเนี้ยคนไข้อาจจะเห็นว่าฟันโผล่ขึ้นมาในปากได้เต็มซี่ก็ตามนะครับแต่ว่าทิศทางมันพุ่งเข้าหาซี่ข้างๆ
อืม
การพยายามไปงัดออกโดยที่ไม่ผ่าอาจจะส่งผลอันตรายต่อฟันซี่ข้างๆได้
อืม ค่ะแล้วคนไข้อะค่ะที่จะมาผ่าฟันคุดหรือฟันฝังจะต้องมีวิธีการแบบเตรียมตัวยังไงมาก่อนผ่าไหมคะ
ก็ หลักๆก็น่าจะแยกเป็นสองส่วนครับอย่างแรกก็ทางเตรียมทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับทางด้านร่างกายก็พักผ่อนให้เพียงพอทานข้าวมาแต่อย่าอิ่มเกินไปนะครับถามว่าทำไมต้องกินข้าวมาก่อนว่าหลังผ่าผ่าตัดไปแล้วคนไข้จะต้องกัดผ้าก็เพื่อให้หยุดเลือดนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีช่วงเวลาที่ยังไม่ได้กินข้าวแล้วก็เพื่อให้สามารถกินยาแก้ปวดหลังทำได้นะครับก็แนะนำว่าพักผ่อนทานอาหารมา ให้พร้อมนะครับแล้วก็ส่วนทางด้านจิตใจก็เตรียมตัวให้พร้อมไม่ต้องวิตกกังวลนะครับหลายๆครั้งจะเห็นคนไข้ที่โดยเฉพาะกรณีคนไข้ไปเปิดคลิปไปดูขั้นตอนการผ่าฟันคุดนี่จะเจอบ่อยมากแล้วมาถึงก็จะคิดวิตกกังวลไปเองว่าเฮ้ยมันน่ากลัวอย่างนู้นคิดภาพตามนะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมจิตใจก่อนว่าเฮ้ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับเนาะ
ค่ะ แล้วหลังผ่าล่ะคะหลังผ่าจะต้องมีแบบปฏิบัติตัวยังไงไหมห้ามนอนหรือห้ามกินอะไรไหมคะ
จริงๆคำแนะนำการปฏิบัติตัวหลังผ่าตัดเนี่ยหลักๆนะครับที่สำคัญที่สุดสำหรับคนไข้คือเรื่องความสะอาด นะครับเอ่อก็เป็นความเข้าใจผิดหลายๆคนที่เข้าใจว่าเฮ้ยแผลฟันคุดฉันต้องไม่ไปโดนที่เจอนะคนไข้จะกลัวว่ากลัวเลือดไหลกลัวแปรงแล้วไหมหลุดกลัวแผลจะฉีกนะครับซึ่งจริงๆเป็นความเชื่อที่ผิดทั้งหมดครับสิ่งที่เน้นที่พยายามเน้นกับคนไข้เป็นก็คือเรื่องความสะอาดว่าขอให้แปรงบริเวณแผลรอบแผลอาจจะไม่ต้องรุนแรงแต่รอบแผลเราสะอาดเราจะลดความผิดปกติที่จะเกิดหลังทำทั้งการติดเชื้อการบวมการอักเสบได้นอกจากเรื่องความสะอาดที่สำคัญอีกก็จะคุณหมอก็จะแนะนำให้ประคบใช้ความเย็นเข้าช่วยนะครับก็อาจจะเอาเป็น
อืม
น้ำแข็งห่อผ้าหรือว่าถ้าบ้านใครมีที่เป็น
เจลใช่ไหมคะเจลอ่า
เจลใช่ ก็เอาประคบนะครับก็เอาห่อผ้านิดนึงแล้วก็วางประคบในช่วงวันสองวันแรกนะครับความเย็นกับความสะอาดสองอย่างนี้เป็นตัวสำคัญที่จะช่วยลดอาการบวมอักเสบติดเชื้อได้
อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่คนไข้มักจะถามกันมาแล้วก็กลัวเวลาที่แบบคุณหมอบอกว่าฟันคุดเนี่ยค่อนข้างลึกนะคะแล้วก็มีปลายรากฟันเนี่ยใกล้บริเวณของเส้นประสาทจะเกิดผลข้างเคียงยังไงบ้างไหมคะ
ก็ฟันคุดโดยเฉพาะฟันคุดล่างจะมีเส้นประสาทอยู่ในบริเวณกระดูกขากรรไกรบริเวณนี้นะครับแล้วก็จะเจอหลายๆครั้งที่คนไข้หรือไม่บางครั้งก็ผู้ปกครองที่มาด้วยกังวลว่าผ่าฟันคุดไปแล้วจะมีผลต่อเส้นประสาทสมองหรือเปล่าจะทำให้หน้าเบี้ยวหรือเปล่าครับต้องแจ้งก่อนว่าเส้นประสาทนี้หลังๆเป็นเส้นประสาทที่ รับความรู้สึกมากกว่านะครับอาจจะมีกรณีที่ฟันคุดลึกมากๆนะครับก็อาจจะกระทบกระเทือนต่อเส้นประสาทนี้ได้แต่ก็ไม่ต้องกังวลเพราะส่วนมากแล้วมันก็จะมีการหายกลับมาได้เป็นปกติแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับแต่ทางที่ดีถ้าได้ทำกับคุณหมอเฉพาะทางมันจะลดความเสี่ยงลงถามว่าลดความเสี่ยงได้ยังไงลดความเสี่ยงว่าคุณหมอก็จะทำด้วยความนุ่มนวลมากกว่านะครับแล้วก็ระยะเวลาที่รวดเร็วกว่าความชอบชอกช้ำต่อเส้นประสาทก็อาจจะน้อยกว่าได้
ก็คือมีความเชี่ยวชาญเยอะขึ้นกว่าปก
ใช่ครับเพราะว่าส่วนมากหมอเฉพาะทางก็จะได้รับการส่งต่อเคสที่ยากนี้มาเสมอๆ
ค่ะ แล้วอย่างฟันคุดบนล่ะคะฟันคุดบนเนี่ยมีอ่าอาการแทรกซ้อนยังไงได้บ้างคะ
อ่า ส่วนโครงสร้างที่เกี่ยวข้องกับฟันคุดบนจะมีสิ่งที่เรียกว่าโพรงอากาศหรือไซนัสบริเวณนี้นะครับเพราะฉะนั้นส่วนบริเวณปลายรากของฟันคุดบนอาจจะมีรอยต่อกับโพรงอากาศเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหลังทำคนไข้อาจจะพบว่ามีเลือดออกจมูกได้ในช่วงแรกๆนะครับซึ่งฟังดูน่าตกใจหรือน่ากลัวแต่จริงๆแล้วไม่ได้ต้องกังวลนะครับเพราะมันจะออกแค่วันสองวันแรกนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าปฏิบัติตามคุณหมอแนะนำปัญหาเหล่านี้ก็จะจบไปได้นะครับไม่ต้องกังวล
ก็คือหายได้ใช่ไหมคะก็คือไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะคะ
หายได้ ใช่ครับ
ค่ะโดยสรุปแล้วนะคะการผ่าฟันคุดหรือฟันฝังจริงๆก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คนไข้วิตกกังวลกันนะคะอย่างไรก็ตามนะคะในคลินิกทันตกรรมสีวลีของเรานะคะก็มีทีมคุณหมอเฉพาะทางทางด้านการผ่าตัดฟันคุดฟันฝังหรือศัลยกรรมช่องปากต่างๆนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้นะคะแล้วก็ทางคลินิกของเราก็มีเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์รวมถึงเครื่องเอ็กซเรย์แบบสามมิติด้วยนะคะที่เมื่อกี้คุณหมอได้แนะนำมาว่าในกรณีที่ถ้ามีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะก็ทำให้สามารถที่จะมองเห็น บริเวณของฟันคุดหรือว่าระวังไม่ให้เกิดผลข้างเคียงได้ดีมากขึ้น คนไข้คนไหนนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฟันคุดฟันฝังก็สามารถโทรเพื่อนัดปรึกษากับทีมคุณหมอเฉพาะทางของเราได้นะคะ อย่างเช่นคุณหมอเจนนะคะ แล้วก็มีคุณหมอท่านอื่นๆอีกนะคะ ในทีมของเราเกี่ยวกับทางด้านศัลยกรรมช่องปากนะคะขากรรไกรและใบหน้า และนอกจากนั้นจริงๆแล้วคลินิกทันตกรรมสีวลีของเราก็ยังมีคุณหมอเฉพาะทางในทุกๆด้านนะคะ ก็ถ้ายังไงก็แล้วแต่นะคะ สามารถคอมเมนต์เรื่องต่างๆที่คนไข้สงสัยหรือต้องการให้หมอนะคะ เชิญคุณหมอท่านอื่นๆมาพูดคุยตอบคำถามคนไข้ก็ติดตามได้ทางช่อง YouTube ของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ สุดท้ายนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ ติดตามสาระความรู้นะคะ เกี่ยวกับทางด้านทันตกรรมนะคะ ผ่านทางช่องทางต่างๆของคลินิกทันตกรรมสีวลีได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าเพจของเราค่ะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็ติดกดติดตามนะคะ ก็จะมีความรู้อัปเดตมาให้ทุกๆท่านได้ฟังได้ชมเรื่อยๆเลยค่ะ